แล้วใช่แต่เชื่อใช่แต่ผมเนี่ยจะไม่ใช่เทวดาคนอื่นมั่งอ่ะ มันก็มันก็เทวดารับใช้นี่ มึงต้องรู้หน้าที่ของเทวดาเรามันคืออะไร รู้หรือเปล่าหน้าที่เทวดาเราเนี่ยรู้รู้ดีครับอะไรคือหน้าที่หลักของเทวดาเราหน้าที่หลักของเทวดาเราก็คือไอ้ขวัญบอกเบอร์ครับไอ้เปรต อ๋อแต่ไม่จริงไอ้หลวงอิน นี่ท่านอยู่แต่เมืองวันแต่ไม่รู้ถึงความเป็นไปของโลกมนุษย์ท่านรู้ไหมโลกมนุษย์ในยุคก็รู้กันเป็นปลือ โลกมนุษย์ในยุคจะบอกที่ประเทศไทยครับที่ไทยแลนด์ไทยแลนด์นะครับ แต่รู้ไหมในยุคเมืองไทยเนี่ยเขาอยู่กันเป็นปลือวันๆแล้วเมืองไทยเขาอยู่กันยังไงอ๋อหลวงอินจัดเตือนเชยแต่ไม่รู้มั่งเมืองไทยตอนนี้ไม่แหละคนไทยวันๆในอยู่ไม่ไม่จะทำไรแล้วก็หาแต่เบียร์ว่า หาใจวัวหง หาเรียนนกขับหญ้าป้าผู้ก่อคนตาย ใบยี่สิบสุวรรณหงส์อ่าใบบาทราชการที่แปดลายเส้นสีแดง หาไปไหนอะทำเบอร์ อ๋อครับ <laughs> พอไปได้แปลกๆลงอีกเลยก็ทำเบอร์ไปแล้ว มั่วตัวกันเม็ดนี่ตอนนี้ลาชุดกับลาชุดนี้ได้มานานนึงลาวกับลงอินไม่ดูที่กับแมนจังจังหวัดทำเบอร์ อะไรอะลานนกว่าครับ อะไรคือลานนกว่าไม่คนนะครับ อะไรไม่มีขนอ๋อจัดลงอินจื้ยบรมจริงจน ก็พา ลานนกว่าไปทำเบอร์ลงอิน อะไรคือลานนกว่าคนยิงไม่คนอ้าว ทำกันถึงขนาดนั้นจะครับอ๋อแม่นเบอร์ลานนกว่าลูกอินเออเล่ได้กับนั้นมือเบสตู้ระซับมาบอกผมเล่ได้กับอืมเบอร์ลานนกว่าก็ไปตั้มกับแม่เอ้ยแม่ลูกอินเออผมสื่อหนึ่งแปดสี่กับห้าร้อยวันนั้น ถูกตรงเพ่งขึ้นหนึ่งแปดสามกับอ้าว แล้วเห็นว่าแม่น แสดงว่าซื้อไปซื้อมาลั่นบอกว่าไม่แท้ครับ ไม่แท้ยังไงจับนับคนแล้วยังเก้าเซนสิบเซนเลยก็เออพอแล้วเปลี่ยน ผมหน้ามืดแหละคนไทยวังนี้ไม่เก่าตามใจพอไปไรลงกันเออพอไปไรแปลกๆไม่เก่าวัดเออ ทำเบอร์กันพี่ วังนี้อยู่กันเม็ดแหละนี่คนไทยนู่นนู่นตีตีปากคลองวัดแดงกับอำเภอเชียรใหญ่บ้านในนังวรพอดเกลือผม <laughs> เล่ได้ครับลงอินกับก็ปอบตะโนดตอนนะครับออกยอดมาสิบเอ็ดยอดกับต้นตาลตะโนดมีถึงสิบเอ็ดยอดครับลวงอินเออเล่ได้ครับถึงวันเสาร์วันอังคารคนไปคว้ากันเต็มของวันเสาร์วันอังคารนี่มีคนส่งนะเล่ได้คนไปวันเสียหมื่นกับวันเสาร์วันอังคาร ทีนี้แม่กำแต่ละคนกับแม่กำพยายามกันดันกันไปถึงโคนนะ แม่กำแต่ละคนกับพยายามยื้อผูกดันกันไปถึงโคนสาวเกแม่ไม้แม่เกลียมก็ยื้อผูกปลำดันกันไปถึงโคนนุ่มๆก็ยื้อผูกปลำดันกันไปถึงโคนพอไม้พอเกลียมก็ปลำยื้อผูกปลำดันกันไปถึงโคนวางอีกถึงโคนลงอีกเนื้อจัดเหือแตกครับ ถึงโคนอะไรโคนโนดกับอย่าคิดมากครับ พอก้าวไปถึงโคนลงอีกเนื้อแม่แม่เอามือลูบโคนพอเล็กพุทธปั๊บก็พาไปแจ้งเบอร์ โอ้มันเป็นแบบนั้นครับอยู่ตรงนั้นไปกับไม่ไหวแล้วครับนุติบานมือตับผมที่ดอนนั้นครับ <laughs> ก็พบสับปะรดตอนเดียวกับออกลูกเก้าน้อยครับฮะสับปะรดมีถึงเก้าลูกครับเล่ได้คนไปคว้ากันเสียหมื่นเหมือนกันครับ นายอำเภอบ้านผมกับตำตาคาดุนนี่เหมือนกันครับไปทำพิธีเปิดตัดริบบินปล่อยลูกโป่งเรียบร้อยครับ บากันเม็ดกับแล้วจัดเบิร์ดสับปะรดลงไอ้เนื้อ แปดจริง โอ้สับปะรดให้อะไรเบอร์สับปะรดก็ให้มากับแปดห้าสี่กับแล้วหวยออกอะไรตองเจ็ดกับ ยัดแมมกินเม็ดทั้งอำเภอ นี่จะพอบนโรงหนังนี่เหมือนเรือ อันนั้นมือตับหนังชับตับหนังรำไม่แหน่งอยู่มั้ย อ๋อมาทานลงไงเนอะตอนนี้แม่กว่าอยู่กันมาทานแล้วเออมั่วตัวกันไม่แล้วเมืองไทยเราทีนี้เตือนน่าจะ ไปช่วยคนไทยมั่งกันครับ เอาละ ฉันต้องการที่จะแกไปช่วยเหลือเมืองช่องฟ้าประเทศ นะไม่ต้องไปช่วยเมืองไทยหรอกอ๋อน่าไปช่วยเมืองไทยสักนิดแล้วตอนนี้เมืองไทยนั่นเองเตือนน่าจะส่งกระเช้าดอกไม้ไปช่วยสักคนครับตอนนี้หมดกำลังใจอยู่กับนักการเมืองครับคนไหนชวนหลีกภัยไม่จ่ายครับใครอะเจ้าวลิตครับ หมดกำลังใจยังไงอ๋อตอนนี้พรรคความหวังใหม่นี่กลายเป็นผึ้งแตกรังเลยครับ ผ่านเอเลยครับตอนนี้ตามใจกลุ่มไหนกลุ่มสนอยกออกนี่จตุรนใจแสงกันลาออกจากเลขาธิการพรรคอนุชวริตนางรำไม่เน่งอยู่นู่น อืมเกลือกันไม่เร็วครับทีนี้ตันจะส่งน่าจะส่งกระเช้าดอกไม้ไปให้กับตันชวลิตมั่งครับเอาละไม่ต้องพูดมากแกไปได้แล้วนี่แหละใจแต่ตันคิดแต่ช่วยแต่มนุษย์แต่ใจตันไม่ช่วยเทวดาด้วยกันมั่งอ่ะแล้วเทวดาด้วยกันเราเนี่ยมันเดือดร้อนเรื่องอะไรอ๋อหลวงอินตันไม่แหล่มั่ง นี่แต่แหล่ผมพร้อมมั่งลงอาจารย์นายยุ นี่หลังจากที่เงินบาทลอยตัวนี่ไม่กล่าวว่าเศรษฐกิจมันแย่ในคนไม่ใครมีตังค์แต่แหล่ผมพร้อมมั่งลงอาจารย์แล้วทำไมมึงไม่กินอาหารอ๋อในยุคนไม่บ่นเลยกันเลยครับ ไม่บนจำเลยกันแล้วไม่บนเลยกันแหละกบแต่เล็กนี่เลยได้ครับก็บนไก่ปากต้องเป็ดปากต้องหัวหมูหัวตั้งตัวควายตั้งตัว ในอยู่หมูแพงควายแพงไก่แพงเป็ดแพงลวกอินเออเขาไม่บนเลยกันแหละครับนี่ผมไม่ได้กินเลยบนมาตั้งนานแล้วพร้อมแค่ตายแล้ว เล็กเดือนห้าครับได้กินมั่งไม่บนไม่บนอะไรไม่บนยายติดทหารครับ อะไรได้กินมั่งนี่ที่ที่ผมผมมาตอนนี้ไม่เนี่ยพร้อมเลยล่ะเพราะไม่ได้กินเลยกับเนยบนของมันแพงคนไม่ยอมบนกันครับคนไม่บนบานสันกล่าว ของมันแพงเลยแล้ว มันเคลือกันเม็ดแหละคนในยุนี่ไหมครับเขาบนอะไรก็บนประหยัดเพ่ครับบนไม่ออกตังค์ครับเขาบนกันยังไงอ๋อฮะนะครับนี่เราให้ความกับเพื่อนผมกับมันทุกเบอร์ยี่สิบบาทเล่ได้ลงอินครับ ฮะปรากฏว่าที่มันทุกเบอร์ยี่สิบนี่เล่ได้ครับมันบนเลยไปครับ มันบนไว้ยังไงมันบนไว้เลยว่าเทวดาเออวันนี้คอยผมทุกเบอร์สักยี่สิบเติร์ดแล้วผมมีเล่นแม่ยายสักที่อ้าว บนมามาเนี่ยมันบนบนนั้นเนี่ยผมว่าเปลือแล้วมันถูกหรือเปล่าสี่หนึ่งหกกับวันนั้นตู้กี่สิบเลยได้มันรับรำวงเวียนกลอกมาร้องเพลงกันรุงกับดีใจกันจังเออตั้งมันตั้งลูกตั้งเมียก็ดีใจจังแต่ว่านั้นพอเสร็จงานจัดการแล้วไอ้ใจใจเปิ่นผมมันพร้อมลงพร้อมลงพร้อมลงกับ ทำไมอ่ะอ๋อมันถูกเลยบนแหละบนแล้วไม่ได้แก้ อ้าวแล้วทีนี้ทีนี้นะพอพร้อมลงมากๆแล้วก็เมียก็พิษสังเกตเมียก็ตามมาปันปลือปีหลวงตนตั้งแต่ทุกเบอร์เนี่ยไม่กินข้าวเลยอืมมันก็บอกเมียว่ามึงรู้ไหมที่กูทุกเบอร์ยี่สิบเนี่ยกูบนเลยไปแต่ว่ากูบนแล้วไม่รู้แก้พลือนี่ อืมกูจีจังเร็วนี่ไม่รู้แก้พลือนี่ แล้วเมียว่าไงเมียก็ฮะนะกับเมียก็สักข้าวสักข้าวแล้วพอเมียก็ข้องใจแล้วแต่ผัวตายตัวเองเป็นไม้ก็ไม่ใช่นุกแรงกันลูกก็หลายคนเมียก็ตามเอาตามเอากับมันก็บอกเมียมึงรู้ไหมว่าที่กูทุกเบอร์ยี่สิบที่กูบนว่าเทวดาเออวันนี้ก็ให้ทุกเบอร์สักยี่สิบเถิดอืมแล้วกูเล่นแม่ยายสักทีอืมแล้วทีนี้เมียว่าไงเมียพอได้ยินก็กับเมียก็ว่าเดี๋ยวกันแล้วถ้าปนันชานี่ลองไปแรงกับแม่แล่อ้าว แล้วทีนี้แม่ยายว่าไงฮะนะพอแม่ยายได้ยินปั๊บแม่ยายว่ามาปลือไม่แต่ว่ามึงยายพอมึงรู้อ้าว ไปกันใหญ่แล้วครับ แล้วทีนี้ทีนี้ก็มันแก้บุญเอาแม่ยายทิ้งไง ได้มันทีนะครับได้มันทีครับเนี่ยผมมาหวดรังลูกอีนี่หวดก่อนนี่ครับหวดตองเจ็ดนี่ครับมันตู้ห้าร้อยครับ หวดตรงห้าร้อยกับโต๊ดอีกห้าร้อยมันรับมาแม่เอ้ยแม่ลงอี ใช่เล่ได้กับรับมาแค่สามเซนอัดตุ้ยลงอีเนื้อ ได้ตีเลยมันรับหนังผมแกงก็เอียดหนุ่ยเหยียบใจดัดลุงหมื่นสองหมื่นสองแกงกันลุงเพ่งลงอีเนื้อมันรับระวงเวียนกลอกมาร้องเพลงกันดุงดีใจลูกเมียแม่ยายมันก็ดีใจร้องเพลงกันดุงแม่ยายมันดีใจมากว่าเพื่อน พอเสร็จงานเสร็จการเนี่ยว่าทรงพาเต็นตัวโตโอจามทรงกลับเม็ดแล้วปั๊บพอเห็นว่าไม้คนแหละกับแม่ยายเดินตรงพลาดก็ไปหาลูกเคยครับไปถึงก็เห็นว่าเหมือนตาคนก็กิดลูกเคยแยกแยกแยกแล้วก็ตามมาเน้นเน้นถึงวัดนี้มึงบนไว้กี่ที่แล้วเน้นพอแล้วปลิดการช่วยเหลือคนดีคนดีจะต้องตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เข้าใจที่เปล่าเข้าใจลงอินแต่ตัญญาลืมมันให้ไอ้เขาใส่ผมมันกินลูกเขียดบ้างกัน เขาใส่ไหนเขาใส่ผมมันกับปีนี้จนไม่ได้มันใต้คนอยู่กับ เพราะว่าว่าจนปีหน้าหน่อยตอนนี้ไม่ต้องห่วงนี่ควักเปื่อนม้วนมาจนเจ้านี้มั่งเดิมบันไม่อันกับไอ้เขาไอ้เขาใส่ผมไม่ต้องห่วงลงอินเออตื่นอยากกีการแรงไงตื่นว่ารุงต้มน้ำแล้วก็ไม่กล้าว่าต้มน้ำร้อนแล้วก็กล้าวมัน ไอ้ลูกเขียดน้ำกินมั่งแกงริ้วไม่ต้องห่วงไอ้เขาใส่ผมบบินถึงบอดแล้วมึงพูดเรื่องอะไรอย่างไก่ชนไอ้บ้าครับไปแล้วกัน ไม่ได้เรื่อง เวชยันบัญชาจากสวรรค์ เวสนุกันกรีบรุด อจะไปสู่โลกมนุษย์ซะ อ๋อเดินอ่อน นี่มาบนนภาจากข้างคาเวสนุ อ๋อนั่งจะตั้งผู้เจริญ จากข้างคาเวสนุผู้เจริญ จากเมืองสวรรค์ นำสายตาพี่น้องมาที่มนุษยโลก สถานที่นี้คือมหานครช่องฟ้า หลังจากก่อการกบฏปฏิวัติรัฐประหารขึ้นหญิงร้ายชายชั่วเจ้าหญิงเมรี และพันเอกปรีดีนายทหารหนุ่ม ได้จับองค์สมเด็จพระราชาแสงนรินทร์ซึ่งเป็นเสด็จพ่อไปขังคุกทรมานอยู่ที่เรือนจำกลางแห่งช่องฟ้าประเทศ เป็นเวลาร่วมสองเดือนกว่าแล้ว ทุกๆวันเมรีและปรีดี จะแวะเวียนไปบังคับองค์สมเด็จพระราชาแสงนรินทร์ให้ทรงลงพระปรมาภิไธยมอบราชสมบัติให้แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับหญิงร้ายชายชั่วคู่นี้ยิ่งนัก วันนี้เมรีและปรีดี ลงสู่ท้องพระโรงหลวง หารือกันอยู่อย่างเคร่งเครียด แวดล้อมไปด้วยข้าราชบริพารประเภทเลียนาย เมรีและปรีดีจะยกอายุบนคนความอะไรมาปรึกษาหารือกันและจะทำอะไรต่อไปสิ่งที่ทำจะมีความสลักสำคัญต่อนิยายเรื่องนี้ยังไงติดตามสายเลือดทรยศจากสองต่อครับผม ยกก็เมรี ยกก็เมรีนี่กากีรุ่นไหม ยกก็เมรีกากีรุ่นไหม สมัยเต็มเจ้าปัว ปิวข้าวชวนมอง ชวนมองไม่นี่ปัวนี้ น่ามองไม่นี่ ก็น่ามองที่สุดเมรีเธอมันสวยที่สุดในโลกเลยเนี่ยเมรีอุ้ยแต่แล้วผัวขาจริงหรือเปล่าฮะจริงสิ เรื่องเป็ดเรื่องซัก เรื่องเป็ดเรื่องซัก ว่าน้องชอบเด็กบ้าบ้าอ๋อเหรอคะ เธอชอบหนุ่มๆเหรอคะ เรื่องเป็ดเรื่องซักน้องชอบเด็กบ้าบ้าน้องเสียเศร้าและอยู่มอสอง น้อยกว่าป้า มอจ้องตามพวกนี้เออจริงกับมันกูจำได้กว่าป้า ตามปั่นรุ่งโรงเรียนจะติ่งปลาจะหนูประจำนะ มอปั่นโรงโชคดีได้ลองจริงกว่าป้าจำได้กว่าวันนี้ มอปั่นโรงโชคดีได้ลองอยู่มอซอง ว่าได้ ลองติดใจ บ้าบ้ามันว่าปัว หนุ่มๆเขาว่าเธอไงเลยเมรี บ้าบ้ามันว่าน้องหน้าตาประตมอ๋อเหรอคะ หนุ่มๆเขาบอกว่าเธอในหน้าตาอย่างกับเด็กประถมถูกต้องครับผัวค่ะ และเธอบอกเขาว่าไงเลย บ้าบ้ามันว่าน้องหน้าตาประตมปล่อยนมไม่รู้เรียนยมไหน ยมไหน ในแรงออกกว่าบ้า ตายเด้งเด้งแคว้นเปล่าแรกยี่สิบกูบนนี้คุณน่าเล่นไอ้เกลือม้วนนักตีกว่าบ้าง น้องบอกแล้วบอกแบวเป็นไงแล้วเธอบอกหนุ่มๆเขาว่าไงเลย น้องบอกแล้วบอกแบวเป็นไง น้องพอใจว่าชอบเรียนยมเจ็ด อ๋อเหรอค่ะ เรียนยมเจ็ดเรียนยมเจ็ด ว่า ในเรียนหกก็เรียนยมเจ็ด เรียนยมเจ็ดมันทั้งคัดทั้งร้อย เรียนยมเจ็ดทั้งคัดทั้งร้อยเรียนบ่อยๆทั้งร้อยทั้งคัด ว่ามันทั้งร้อยทั้งคัด ในเรียนหกจริงกว่าป่ะ ดิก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 มันลูกดีในน้ำ บ้าบ้ามันว่าน้องนี่ชอบเลี้ยงเป็ดอ๋อเหรอคะ แล้วเธอบอกเขาว่าไงเลย มามันว่าน้องนี่ชอบเลี้ยงเป็ดเป็ดตัวใหญ่ก็ชอบใจทุกคน ขึ้นหมอทราบน้องนี่ตามผ่านโรงจริงกว่าป้าเป็นผ่านโรงโรงเรียนสติงพระจานุปถัมภ์ ขึ้นหมอทราบน้องนี่ตามผ่านโรงเล่นยับยองกันขึ้นเสียอ่อนอ่อน อย่าได้เร่งอกใส่อกมัน ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะผัวขาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราอยู่แล้วอ่ะ มีผัวมาไม่รู้สักกี่คนไม่เคยถึงใจผัวคนไหนจะกับผัวคนนี้จะกับผัวคนนี้ ทุกค่ำทุกคืนน่ะลุกขึ้นเช็คชื่อไม่เคยขาดเลยอ่ะ ผัวข้าผัวขารักเมียมากๆนะนะคะผัวนะคะผัวข้าผัวขา แน่นอนอยู่แล้วเมรี ชีวิตนี้ศาสนานี้เนี่ยเธอ เออมั่นใจได้เลย ว่าสี่ห้องหัวใจของปรีดีมันจะมีแต่เธอเท่านั้นไปนอนตีลังกาอยู่ วิตายแล้วจริงหรือเปล่าอ่ะจริงสิ ปากหวานพูดจากก้นบึ้งหัวใจเลยเมรี มีผัวมาไม่รู้สักกี่คนไม่เคยถึงอกถึงใจผัวคนไหนแต่กับผัวคนนี้ คนอะไรก็ไม่รู้ดูสิล้อหล่อ ปากนิดจมูกหน่อยกล้ามเป็นมัดมัดนักฟัดหน้าตีนักฟัดหน้าตีอ่ะ คนบ้าคนผีทะเล เห็นหน้านิดเดียวอ่ะมีอารมณ์ซะแล้วสิ มีอารมณ์อยู่กว่าป้า ดูสิมีอารมณ์ทุกทีเลยอ่ะเห็นหน้าผัวคนนี้ผัวค่ะผัวขารักเมียมากๆนะรักมากๆนะคะผัวค่ะผัวขาอืมอืม อืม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 หมั่นไส้อืมอืมอืมหยัดแม่มใกล้ลูกเนื้อเนี่ยกู อาด้วยไม่ไหวเว้ย แต่ตามใจตรงไหนไม่มีเกรงใจเจ้าที่เจ้าต่างแต่ว่าหน้ากว่านี้ แต่องเปียบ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 มันหูคลื่นเกียด ว่าบ้างอ่านบวชลูกเมาเกลือม้วนก็ไม่เกรงใจเลย ไอ้พวกนี้นี่เลยเดี๋ยวก็จูบแต่เขาแต่ปลีดนี่มันขึ้นมานึบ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 ของกูเนี่ย ไม่ใช่อ่านมึงไอ้ปลีดลงไปลงไปลงไปลูกลงไป อ่านมึงอันตอนนี้ไม่เกลือม้วนปลาไปดูออฟนักรองดูสติงพระรีสอร์ทดู สติงบุระรีสอร์ทดูอ่านมึงอยู่ที่ดูไอ้ปลีดลงไปลุกลงไปลุกลงไปลงไป เนี่ยแม่มเล่งไม่รู้กว้างคิ้วทุกคนเอาไว้ปลีด หืมแต่กูทิมเช็คก็จะกัน แม่บอกกูด่าด่าแล้วไม่รู้กว้างโกรธนะมันเป็นรองเป็นรำหมูเปลือยปลีด พูดให้รู้เรื่องมั่ง เถิดใครเอ้ยลงไปลุกลงไปลุก เล่งไม่รู้กว้างพุทธ ชัดปลีดลงไปลุกมาจานมึงลงไป ไอ้กูนี่ก็แม่แม่มตั้มกูเจี๊ยจุนทุกวัน นี่ต่อเจ้าทุกตังจุนต้องหล่อไหมเนี่ยกู ไม่ไหวกว่าบ้าตายไปเลย ทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากที่เราปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาในเมรีมันไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรครับผัวขาสบายใจได้แต่เธออย่าลืมเมรี เราแวะเวียนไปบังคับองค์สมเด็จพระราชาแสงนรินทร์ซึ่งเป็นเสด็จพ่อของเธอทุกๆวันไปบังคับ ให้ทรงลงพระปรมาภิไธยมอบราชสมบัติให้ แต่ไม่ยอมเซ็นชื่อน้ำพระทัยแข็งแกร่งประดุจเพชรวันนี้จะไปกันอีกค่ะฉันคิดว่าคงจะเหลารถเปล่าอีกไม่เหลาเปล่าค่ะเธอจะทำไงเลย ในกรณีที่พระองค์ท่านไม่เซ็นชื่อเธอจะทำยังไงใช้ไม่ตายค่ะไม่ตายยังไงเอาดาบเผาไฟเข้าไปแดงกระหนับกระหมับเสด็จพ่อดูสิจะทนได้ไหมเหรอ มากไปมึงเมรี อย่าลืมว่าพ่อเธอนะเมรีพ่อเธอนะเมรีไม่มีปัญหาอะไรหรอกเธอไม่กลัวบาปกรรมเหรอบาปกรรมที่ไหนมันมีอ่ะคนเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมคือคนโง่ดูสิคนเรามีอำนาจวาสนามันต้องทำได้ทุกอย่างสิดูเห็นไหมไอ้พวกนักการเมืองดังๆอ่ะ เปิดเผยทรัพย์สินออกมาเนี่ยมีเงินไปร้อยล้านพันล้านภาษีประชาชนทั้งนั้นโกงกินมาทั้งนั้นมันเคยมีความทุกข์บ้างไหมมันมีความสุขบนหลังประชาชนเพราะฉะนั้นคนมีอำนาจวาสนาไม่โกงไม่กินไม่ชอคอร์รัปชันไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงโง่ตายห่าเลยดี <laughs> ไม่เป็นไรเมรี หากว่าเธอไฟเขียวฉันก็ไม่มีไฟแดง สบายอยู่แล้ว วันนี้ไปกันเลยแน่นอนครับผัวขาวันนี้ต้องไปบังคับกันอีกค่ะ อย่าลืมนะครับผัวขาวันนี้ถ้าทำงานสำเร็จถ้าเสด็จพ่อเซ็นชื่อให้ อย่าลืมนะครับผัวขาคืนนี้เมียขอสองทีนะให้สามเลย เอาจากเจ็ดเลย ชาติไม้ไม่เล่งได้เรื่องวันวันแต่เล่งแต่เรื่องอินหวมเหมือนกัน กูมึนกว่าป้าเนี่ยยิ่งราชาอุบาทกว่าป้าปอบกันลำร้อย เออไอ้กูนี่ขึ้นมาปกครองเมืองจองกวาก็เหมือนกับไอ้เริ่มเป็นนายกแล้ว ไอ้พวกนี้ไอ้เริ่มเป็นนายกแล้วมักกว่าการมาไตกับนายจีไป ร้อยแต่เออมันมันเรื่องของเทวดามาถือปูนแรงมั่งอีแปลกเลย น่ากลัวกว่าป้าบอกกูเล่งเลยเรื่อง